สวัสดีครับ สวัสดี เพื่อนชาว YouTube คลิปนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซีสเกตแมคโครซิ่งครับ อยู่กับเจ้า Hitachi อีก เช่นเคยครับ นี่บางกว่าเดิมอีกครับ เออรอบบางมาก อยู่กับพี่ตั้มอีกเช่นเคยครับ พี่ตั้มนี่จะกลายเป็นคนขับแมคโครไปแล้ว ขอบคุณมากๆครับ ดี ไม่สบายครับ ไม่สบายเนื้อไม่สบายตัว เฒ่าแก่เลยพาไปฉีดยาครับเมื่อกี้เพิ่งกลับมาครับ โดนไปเข็มหนึ่งครับ ถ้าพูดภาษาอีสานเขาก็ว่าพ่ออยู่เหรอครับพี่น้อง เดินกระเพกเลย <laughs> แต่ว่าหมอในมือนิ่ม นิ่มถึงนิ่มมากเลยแหละ แทบไม่รู้เลยครับ เหนื่อยครับ อาการเริ่มต้นก็คือเจ็บคอครับ เมื่อคืนได้ตื่นมากิน น้ำร้อน กลางดึกครับ พ่อนึกว่าจะไปกรีดยางตื่นลุกขึ้นมาตาม <laughs> ผมหายใจไม่อิ่ม ผมเจ็บคอ ผมก็เลย ต้มน้ำร้อน ดื่มครับ ฝนตกที่บ้านพี่พุทธ ฝั่งผมเป็นไข้แล้วครับ พี่พุทธ <laughs> แต่ก็ไม่ต้องเป็นห่วงครับไปหาหมอมาเรียบร้อยครับ เริ่มเป็นเมื่อคืนนี้วันนี้ไปฉีดยามาแล้ว ไม่ปล่อยให้เป็นหนักครับ เดี๋ยวทำงานไม่ได้งาน ยิ่งเร่งๆอยู่ มันเป็นลักษณะงานเร่งนะครับ ไม่ใช่ว่างานเยอะนะ ไม่ใช่ว่างานใหญ่นะ งานเนี่ยมันหลายที่ครับ ก็คือที่ละห้าสิบที่ละร้อย งานทอยสิบยี่สิบเที่ยวอะไรประมาณนี้ครับ แต่ก็คือมันมันหลายที่เราก็รีบเอาครับ จะเอาให้มันได้ ให้มันทำให้เขาได้ทุกที่นะครับ ให้มันได้ทำทุกที่ งานใหญ่มันหาไม่มีแล้วครับ ทุกวันนี้ งาน เล็กๆ เราก็ต้องเก็บสะสมไปครับ ที่ละห้าสิบที่ละร้อยไป ต้องทำครับ เดี๋ยวอีกเดือนกว่าๆเฮียโทรมาบอกแล้วว่า เดี๋ยวจะไปบางท่อครับ เจ้าฮิตาชิคันนี้เราก็จะไปบางท่ออีกเหมือนเดิมครับ ตักดินใส่รถดำก็จะเป็นหน้าที่ของเจ้าฮุนไดเล็กครับ ห้าสิบห้าเรา เช่นเคยครับ เครื่องเสียง มีเกือบทุกคันนะครับ ทีมงานเรา แต่ว่าเป็นทีมงานรถเก่า ไม่มีรถใหม่สักคันเลย เป็นรถเก่าแล้วก็เป็นรถเครื่องเล็กด้วยครับ หน้าแล้งแบบนี้ก็ วิ่งสบายครับ เถ้าแก่ก็ไม่ได้ซื้อน้ำมันบ่อยเท่ากับรถเครื่องใหญ่นะ วันหนึ่งก็ใช้น้ำมันคันละถังครับ คันละหกร้อยบาท ถ้าเป็นงานทอยนี่ยิ่งได้สองวันเลย ไม่เหมือนเครื่องใหญ่ๆนะ วิ่งสบายๆครับ มีแต่รถเก่า แบบอุยุอายะอย่างที่พี่ทิวว่าเลยครับ วิ่งครึ่งวันกลับไปซ่อมที่บ้านแล้วกลับมาวิ่งใหม่ก็มีครับ <laughs> วันนี้ก็มีครับคัน เอฟ ซี แหละกลับไปบ้านเพิ่งเพิ่งมาครับเนี่ย กลับไปซ่อมครับไม่รู้เป็นอะไร ทีมงานเราถ้าไม่เป็นแบบ อุยุอาญะนี่ไม่ใช่ทีมงานเราครับ รถเก่า แต่ว่าไมโครเราสภาพ พอใช้ มันก็ได้งานเหมือนเดิมครับ ถ้าเก่าทั้งไมโครเก่าทั้งรถดำมัน ตัวนั้นนะปวดหัวครับ ตัวนี้มันเก่ารถดำเก่า แต่ว่าก็ตักแทบไม่ทันนะ ก็แถวบ้านก็มีอยู่ สามสี่ทีมงานครับ โอ้หลายทีมงานอยู่ครับถ้าจะพูดถึงเป็นเครือข่าย กันไปนี่ รถดำมันจะมาอยู่ทีมนี้ เยอะครับ ทีมอื่นเขาโทรหารถดำตามหารถดำ ไอ้ทีมเรานี่ตักไม่ทันครับขนาดรถเล็กตักก็ยังมาลุมกันอยู่ ไม่รู้ติดใจอะไร ติดใจเท่าแก่หรือเปล่า อ่ะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามให้ด้วยอย่าลืมกดซับกระดิ่งให้ด้วยครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรา ได้เข็มหนึ่ง ได้เข็มหนึ่งก็พออยู่แหล้ว <laughs> ขาลอยเลย สี่ร้อยเก้าสิบคุณว่า อ่ะ ฝากรับชมโฆษณาให้จบให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ